เอ้ยยะ เอ้ยอย่างน้อยก็มี เหล่าโรตีทั้งหลาย โรตีโรตีรอตกูเรียกเป็นโรตีได้กันไหมเนี่ยเอ้าสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ The PKUBSO Channel กับ Kena Bridge of Spirits นะครับใน part นี้สำหรับใน part ของ adira นะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ผมจะต้องเดินทางไปที่ Watch Tower ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวจะไปดูกันว่าใน part ของ adira เนี่ย มันจะเป็นยังไงจะจบยังไงเนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมกันเลยนะครับ ผมอย่าลืมเป็นกำลังใจกด Like กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะจ๊ะ ไปสไลด์เข้าไปเลย นี่ ใช่ป่าวะ เฮ้ย พร้อมแล้วสิ นั่นไง โอ้โห ตบ ตบกันแน่นอน
เออ อุ๊ยลอย จ้ะ โอ้โอ้โอ้เกือบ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 ร่วงอะ
โอ้โห มืดตึ๊บ โอ้โห ขึ้นมาได้ไงวะเนี่ย โอ้โห สูงจัด เฮ้ย วิ ไหนวะ หืม อ๋อ ยึด ยะ โอ้โห ปลอบไฟเลยอย่างงี้ โอ้โหที่ตบบอสหรือโดนบอสตบ ไอ้ยะ โอ้โหเดี๋ยว อุ้ย อะไร ทำยังไงเนี่ย โอ้โหยิงไม่เข้าเลยยังไงวะอ๋อ เฮ้ย อ๋อนี่เออโอ้โห เออ นี่ เอาละแตก หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน เฮ้ย ตัดกำลังตัดกำลัง นี่ อู้ อู้ อุ้ยนี่ เออ เฮ้ย อย่าหันไป ไปละ อืม อุ้ยอุ้ย เออโอ้โหลืมไปว่าเกาะเกาะมีเกาะ เออ ตัวกระจอกตัวกระจอก เออ เออ เออโอ้โห ทำให้ฉันรู้ว่าเธอก็มีหัวใจ เฮ้ย นี่สิ เอา เอาสิ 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 ไม่มาก็ตีต่อนะ อุ้ย อุ้ย เฮ้ย โอ้โหได้ของอีกแล้ว ได้ของอีกแล้ว ของอีกแล้ว นี่ เออ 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 ลืมลืมขว้างระเบิดลืมขว้างระเบิด เออ โอ้โห เฮ้ย เอาวะ รีบๆไปดิตีบอส เร็วๆเข้า วางก่อนเลย เกือบโดน ระเบิด อือหือ ซ่อมอีกทีนึงเอา เออโอ้โหลืมดู เอา เออลืมดู อือ บออีกทีนึง โอ้ไม่ทันแค่ทีเดียว หลบจ้ะ เออโอ้โหหลบไม่ทัน โอ้บังพอดี เออ กูกระจอก ติดติด โอ้โห อือ มา พร้อมเลยมาไปเร็ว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  นี่ แต่ได้นี่หว่า ขอเต็มๆหน่อย อืม นี่กันทัน โอ้ย โอ้ยโอ้โหโอ้โห กูเลย โอ้ย โอ้โห อุ้ย ขอพลัง โอ้ได้แค่นี้ เออ เออโอ้ ขอถอนสองหน่อย อือหือ เกือบไปแล้วเมื่อกี้โอ้โหใครจะไปรู้เบรกพลังวะ เอาอีกแล้ว งงเยอะ โอ้ย อืม โอ้ยพลังหมด หลบไป ไป นี่มา อืม ฮึด เย้ เย้ ไป ไอ้ตัวกระจอก กระจอก เออโอ้โห มึงนี่ อือ อ่ะเบ่งพลังเข้าไป ขอด้วย เต็มเต็ม เออโอ้โห อุ้ย หลบเก่งหลบเก่ง ออกไปแก เอาละ บึ้ม เอาโดนเองโดนเอง เออ เติมเลือดหน่อย เอาไง เฮ้ยไม่โดนหรอกค่ะ ไป นี่แน่ นี่แน่ เว้ย เอาเอาบิลิตี้มาเติมเกตมา เออลืมกัน โอ้ย เย้ หลบก่อน โอ้ เอาไปก็ได้เอา อืม ไปละค่ะ ไปละค่ะ อุ้ย เอาสิมา โอ้โหกันไม่ทัน บึ้ม ไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้วอยู่ไหนวะ ยังไม่ตายอีก อือ อือเอ้ย เอาสิเอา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 อย่าระเบิดอย่าระเบิด นั่นไง รู้แล้วว่าต้องระเบิด บึ้ม เฮ้ย เฮ้ย
The ancient people who settled here were drawn to the mountain shrine.
บรรพบุรุษ ของเราสร้าง ที่นี่ออกมาเพื่อเชื่อม ต่อกับเขาศักดิ์สิทธิ์
But they didn't fully understand its potential.
แต่พวกเขาไม่เข้าใจมัน อย่างถ่องแท้
Hana and I found a way to focus the scattered energy of the mountain.
hana และข้าหาหนทางในการ รวบรวมพลังงานจากภูเขาที่มันกระจัดกระจายอยู่ ข้า หวังว่ามันจะเป็นอนาคตของลูกหลาน
I thought it would last for generations. But the village heart started to fade.
แต่แล้ว หัวใจของหมู่บ้านก็เริ่มอ่อนแอลง และปัญหาของพวกเราก็เริ่มเกิดขึ้น
This was just the beginning of our problems. Something was wrong.
เริ่มมี เรื่องแย่ๆเกิดขึ้น
The crops failed and poison covered the land.
พืชผลเริ่ม ตายและก็พิษก็ เริ่มปกคลุมไปทั่วแผ่นดิน
hana ต้องออกไป
Hana left to search for food and supplies to save our village.
เพื่อตามหาอาหารและของ ต่างๆที่จำเป็นจากหมู่บ้าน ข้าดูนางจากไปในเช้านั้นแต่ที่ข้ารู้ว่า
I watched her go that morning, knowing I would never leave our home without her.
ข้าไม่เคย จากบ้านไปถ้าไม่มีเธอ จาก อาทิตย์กลายเป็นเดือน
Weeks turned to months, and she did not return.
และเธอก็ไม่กลับมาเลย
We tried everything to help restore balance,
พวกเราพยายามทำทุก วิถีทางเพื่อฟื้นฟูความสมดุลกลับมา แต่มันก็ไม่ได้ผลเลย
but nothing worked. I knew our home was lost,
ข้ารู้ได้ว่าหมู่บ้านเราไม่ไหวแล้ว แต่ข้าไม่ สามารถ ทิ้ง hana ไว้เบื้องหลังได้
but I couldn't leave Hana behind.
ข้าจะต้องช่วยนางกลับมาให้
I had to help her find her way back.
ได้
So, I started to build.
จากนั้นข้าก็เริ่มสร้างขึ้น ดึง ข้าไม่ทำใจ
I could not accept what I knew in my heart to be true.
ยอมรับ ทั้งๆที่ใจข้ารู้ว่ามันเป็นเรื่องจริง ข้าควรจะจากที่นี่ไป
Somehow I felt leaving would make me forget her.
แล้วก็ทำใจ ลืมเธอ ชีวิตที่เราเคย
The life we shared would slip away.
มีกันคงผ่านไปแล้ว
That fear blinded me,
ความกลัวนั้นเกาะ กินข้า และ ข้าก็ทำลายทุกอย่างที่เราเคยสร้างไว้
and I tore apart everything we created.
ข้า ก็เสียคนที่ข้ารักเหมือนกัน
I've lost someone too,
แต่กลัวที่จะลืมมากกว่านั่นแหละที่คือที่ข้ากลัว
and the thought of forgetting them scares me.
แต่เพราะข้าได้
But I've met Hana, and I know your love is strong.
เจอกับ hana ข้าก็เลยรู้ว่าความรักเจ้านั้นแข็งแกร่งยิ่งนัก ไม่ว่าจะผ่านไปอีกนานแค่ไหน
Even after all these years, what you built together is still a part of the land.
สิ่งที่เจ้าสองคนสร้างก็ยังเป็น ส่วนหนึ่งของ ดินแดนนี้
Your bond will never be
สายใยที่ผูกกันน่ะทำลายไม่ได้หรอกนะ
เรียบร้อยครับผมกับการ ให้เกียรติวิญญาณของ adira นะครับผมโอ้โห สำหรับ kena เนี่ยเธอเป็นแม่พระจริงๆเลย นะครับ ตอนนี้เราได้จะกำจัดความรู้สึกผิด ของ adira ออกไปได้แล้ว นะ ทีนี้เราก็จะไปหากลับไปหาแม็กชายนะครับไปหาท่านผู้เฒ่าเพื่อเอาหน้ากากไปวางที่นั่นนะครับและทำให้วิญญาณของเธอไปสู่สุคติสักทีนั่นเองนะครับผมโอ้ น้องกระทิงไปไหนแล้ว ไปแล้ว โอ้โหทุกอย่างเกิดเพราะเหตุระเบิด ที่ยอดเขา ศักดิ์สิทธิ์ Mountain Shrine นั่นเองโอ้โหบนนู้นเลย อืม นี่ เกิดเหตุเพราะเขาลูกนี้แท้ๆมีอะไรในนี้เนี่ย เฮ้ย โอ้สงสัยต้องสุดท้ายพอจัดเคลียร์ทุกอย่างนะครับจัดการเคลียร์ทุกอย่างแล้วก็จะเปิดประตูเข้าตรงนี้แล้วก็ เข้าไปดูว่าใต้เขาลูกนี้มีอะไรนั่นเองอ่ะแต่ตอนนี้ เรากลับไปหาท่านผู้เฒ่ากันก่อนดีกว่าครับผมไป อยู่ที่ผู้เฒ่าก่อน อ้าว
hana กับ adira นั้นส่งต่อบางอย่างที่แสนวิเศษทำให้หัวใจข้านั้นพองโตที่รู้ว่าเขาได้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง
adira น่ะรู้ดีว่านางไม่มีความสามารถพอในการหยุดพิษพวกนั้น แต่นางก็ไม่เคยหมดหวังเรื่อง hana ในการหาทางกลับบ้าน ท่านผู้เฒ่าคะ หนูเห็นบางอย่างในความทรงจำของ adira นะคะ สิ่งมีชีวิตประหลาดบางอย่าง ที่ดูเหมือนมันจะเชื่อมต่อกับสิ่งแย่ที่เกิดในหมู่บ้านนี้ ไม่มีวิธีเอามันออกไปเหรอคะ
โอตาก้ารู้ข้าทำไปนานแล้วเนี่ย เจ้าไม่ใช่คนแรกที่ถามข้าแบบนี้นะ หัวหน้าหมู่บ้านเราโทชิไม่ทำใจยอมรับเรื่องธรรมชาตินี้ โทชินะรักที่นี่มากและทำใจยอมรับไม่ได้ที่จะเห็นมันเป็นแบบนี้
หัวหน้าหมู่บ้านของท่านน่ะ ข้าเห็นเขาตอนเดินทางมาที่นี่ เขาเป็นหัวใจสำคัญในเรื่องปัญหานี้ และปิดทางเข้าไปที่เขาศักดิ์สิทธิ์
เขาไม่ยอมรับไม่ง่ายสินะ ก่อนเจ้าจะเข้าไปเตรียมตัวให้พร้อมในการเจอวิญญาณตนสุดท้าย ตามหาโทชินะ อาจจะอยู่ที่ห้องหอทางผ่านไปที่มอลเทนชายเขาศักดิ์สิทธิ์
เรียบร้อยนะครับ พาวิญญาณของทาง hana กับทาง adira ไปสู่สุคติเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ได้หน้ากากของโทชิมา เป็นการเดินทางครั้งสุดท้ายเลยวันนี้ อีกวิญญาณหนึ่ง นี่ นี่หน้ากากของ adira กับ hana แล้วก็นี่หน้ากากสามพี่น้อง เออ โอ้ใช้โทชินะครับหน้ากากโทชินะครับได้เปิดแบรี barrier ที่กั้นอยู่เพื่อไปช่วยโทชิใต้เขาลูกนี้นี่เอง เออ แล้วโทชิไปทำอะไรในนี้วะ ถามใครวะเนี่ย เออ ทางนี้ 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 โอ้ ข้างหน้า เอ้า ไปได้เลยนี่หว่า แต่ได้เก็บอันสุดท้าย เดี๋ยวเก็บสามอันก่อน เออ อ้าว โอ้ ยังเข้าไม่ได้ อ้าว ทำไงอ่ะ ดูจะเข้าอันที่มีหน้ากากมันวะ ปะโถ เดี๋ยวไปทุบด้วยโพเดียม เออว่ะ ก็ยังไม่ได้อยู่ดี งั้นคงต้องเข้าตัวนี้ก่อนสิเนาะ เออ คงต้องเข้าตัวนี้ก่อนอะ โอเคครับผมสำหรับ part นี้นะฮะ เราทำการ ปลดปล่อยวิญญาณขจัด ความค้างคาในใจของ adira ไปเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ เราพาเธอกับ hana ไปสู่สุคติโดยเอาหน้ากากเอาไว้ที่นี่แหละ เออ ที่ศาลเจ้าหน้ากากนี้นะครับผมโดยที่ ท่านผู้เฒ่าบอกว่า น่าจะเป็น boss fight ครั้งสุดท้ายแล้วแหละที่จะเจอกันนะครับ ตอนนี้เราก็จะ จัดการเคลียร์ barrier ทั้ง สี่ จุดนี้นะครับ เพื่อปลดทางสุดท้ายเข้าไปใต้ภูเขาลูกนั้น Mountain Shrine นะครับ เพื่อเจอกับโทชิและก็วิญญาณของเขานะครับ ดูที่ว่าเขาไปทำอะไรในนั้น เป็นสาเหตุของการระเบิดหรือเปล่าเอ้ยน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ผมว่า part หน้าจะเป็นยังไงนะครับ part นี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะอย่าเป็นอย่าลืมเป็นกำลังใจ กดไลค์กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะจ๊ะ เราพบกันใหม่กับ Kena Bridge of Spirits ได้ใหม่ทางช่อง The PKUBSO Channel ช่องนี้นะครับ อย่าลืมติดตามกันต่อละ part นี้ไปแล้ว บ๊ายบาย